บทที่หนึ่ง การลืมตาตื่นของราชินี หนึ่ง การจุดใหม่ของนางฟ้า ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาในร่างของนางฟ้าตัวน้อยขนาดฝ่ามือ ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันรู้ว่าตัวเองกลายเป็นนางฟ้าตัวจิ๋ว ฉันมองไปด้านหลัง และเห็นปีกใส คล้ายปีกแมลงปอ มันมีอยู่จริงๆด้วยสิ แต่ฉันจำได้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์นะ ทำไมถึง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย อืม นี่มัน เป็นไปได้ไหมว่าฉันได้กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นนางฟ้า หรือว่าฉันตายไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลยนะ ช่างเถอะ ที่นี่คือ ป่าสินะ เป็นป่าธรรมดาที่ไม่รู้สึกแปลกอะไร แต่เป็นป่าที่ไหนกันนะ เอ๊ะ นั่นมัน สายรุ้ง ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า และเห็นสายรุ้งขนาดใหญ่มาก สีของมันดูแปลกๆ ไม่เหมือนสายรุ้งทั่วไป และที่สำคัญคือ มีดวงจันทร์สองดวง นี่มัน นี่มันต่างโลก มีสายรุ้งสีขาวขนาดใหญ่ และมีดวงจันทร์สองดวง นี่ไม่ใช่โลกแน่ๆ แต่ทำไมนะ ทำไมฉันถึงยอมรับเรื่องที่ฉันกลายเป็นนางฟ้าตัวน้อยในต่างโลกได้อย่างง่ายดายขนาดนี้นะ ฉันรู้สึกเหมือนรู้ว่าตัวเองกลายเป็นอะไรไปแล้ว เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันควรออกจากป่าไปก่อนดีไหมนะ แต่ถ้าออกจากป่าไปโดยไม่ระวัง ฉันอาจจะโดนมนุษย์จับตัวไปขังไว้ในกรงก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากได้ข้อมูลรอบๆข้างอยู่ดี ลองเปิดแผนที่ดูดีไหมนะ ปู เอ๊ะ แผนที่ปรากฏขึ้นมาได้ยังไง สุดยอด ฉันสามารถเรียกแผนที่ออกมาได้ด้วย มันเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนแผนที่นี่มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำกันได้หรือเปล่า ช่างเถอะ อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ ว่าแต่ในแผนที่นี่มีจุดสีแดงแสดงอยู่ด้วย แถมมันยังเคลื่อนที่ได้อีก อืม ลองไปดูหน่อยดีกว่า อะ แผนที่นี่มัน auto mapping ด้วยสุดยอด สะดวกสบายจริงๆ ฉันบินไปตามจุดสีแดงในแผนที่ฉันบินได้อย่างอิสระ ไม่มีเสียงปีกด้วยดีจังที่ไม่เหมือนผึ้งที่มีเสียงดัง ไม่งั้นฉันคงจะประสาทเสียไปแล้วแน่ๆ แล้วถึงแม้ฉันจะบินด้วยความเร็วสูง แต่ตาของฉันก็ไม่แห้งนะ ฉันรู้สึกถึงลม แต่ก็รู้สึกแปลกๆ อะ รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ดี จากตรงนั้น จุดในแผนที่กับที่ที่ฉันรู้สึกถึงสิ่งไม่ดีนั้น ดูเหมือนจะเป็นที่เดียวกัน อะ นั่นมัน อสูรกาย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ทำไมฉันถึงรู้ว่ามันคืออสูรกายนะ จุดสีแดงในแผนที่คืออสุรกายนี่เองสินะ ฉันว่าฉันไม่ควรเข้าไปใกล้มันแฮะ ไปทางที่ไม่มีจุดสีแดงดีกว่า หลังจากที่ฉันบินไปในทิศทางตรงกันข้ามกับจุดสีแดงได้สักพัก จุดต่างๆก็ปรากฏขึ้นบนแผนที่มากมาย ไม่ใช่แค่จุดสีแดง แต่ยังมีจุดสีฟ้าอีกด้วย สีฟ้าคืออะไรกันนะ สีแดงคืออสุรกาย แล้วสีฟ้าคือมนุษย์หรือเปล่า หรือว่ามนุษย์กำลังถูกอสุรกายโจมตี ในป่ามีถนนอยู่ และนักเดินทางที่กำลังเดินทางอาจจะโดนโจมตีก็ได้ ฉันควรไปช่วยไหมนะ แต่ถ้าฉันช่วยมนุษย์ ฉันจะไม่ถูกจับตัวไปหรือเปล่า ฉันเป็นนางฟ้านะ ฉันไม่รู้ว่านางฟ้ามีค่ามากแค่ไหนในโลกใบนี้ แต่ถ้ามันหายากมากๆ ฉันอาจจะโดนจับตัวก็ได้ คำถามที่ว่าฉันจะช่วยได้ไหม ไม่ผุดขึ้นมาในหัว ฉันรู้โดยสัญชาตญาณว่า ฉันสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของมนุษย์ได้ และถ้าพวกเขาเสียเปรียบ ฉันก็สามารถใช้เวทมนต์สนับสนุนได้ อ๋อ ฉันใช้เวทมนต์ได้สินะ จริงสิ โลกใบนี้มีเวทมนต์นี่นา ก็ในเมื่อแผนที่โปร่งแสงลอยอยู่ตรงหน้าฉันได้ เวทมนต์จะมีบ้างก็ไม่แปลกมั้ง เอาละถ้ามีเวทมนต์ฉันก็ป้องกันตัวเองได้ไปดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า อะ คน เมื่อฉันเข้าไปใกล้ ฉันก็เห็นรถม้าหรูหราจอดอยู่บนถนนในป่า มีอัศวินคุ้มกันรถม้า และมีกลุ่มคนที่ไม่น่าไว้วางใจโจมตี พวกเขาฉันซ่อนตัวอยู่ในป่า เพื่อสังเกตการณ์ พวกเขาคงไม่เห็นฉันหรอกมั้ง ฉันตัวเล็กขนาดฝ่ามือเองนะ หรือว่าฉันจะตัวเล็กจริงๆนะ มนุษย์ตัวใหญ่มาก แล้วนี่คืออัศวินคือสีฟ้า และคนที่ไม่น่าไว้วางใจคือ สีแดงสินะ จุดสีแดงไม่ได้มีแค่อสุรกายเท่านั้นสินะ คนพวกนี้เป็นใครกันนะ โจรป่า ในป่าแบบนี้หรือว่าจะเป็น โจรภูเขา ไม่สิ อืม อ๋อ ใช่โจรป่า ฉันรู้สึกถึงความชั่วร้ายจากฝั่งโจร ฉันไม่คิดว่าอัศวินจะเป็นคนไม่ดี และโจรเป็นคนดีหรอกนะ สรุปคือจุดสีแดงในแผนที่คือศัตรู และจุดสีฟ้าคือ ไม่ใช่ศัตรูสินะ ฉันควรช่วยไหมนะ อืม มอ ก่อนอื่น ฉันลองใช้เวทมนต์ฟื้นฟูให้อัศวินที่ล้มอยู่ก่อนดีกว่า จะเป็นยังไงนะ อะ ขยับแล้ว กำลังจะลุกขึ้น ดีจังฟื้นฟูได้ผลจริงๆด้วยอัศวินและโจรทำหน้าเหวอไปครู่หนึ่ง แต่ในวินาทีต่อมาอัศวินก็เริ่มโจมตี เอาล่ะ ฉันจะใช้เวทมนต์สนับสนุนให้พวกเขา ฮิฮิฮิ พวกเขาคงจะตกใจหน้า ดูเอาละเอาละไปเลย ไม่นานอัศวินก็ปราบโจรได้สำเร็จ หรือฆ่าพวกเขาเลยมากกว่านะ ว้าฆ่ากันจริงๆด้วย แต่ก็คงช่วยไม่ได้มั้งที่นี่ ดูเหมือนจะเป็นยุคกลาง และการปล่อยโจรที่โจมตีรถม้าหรูหราไปก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย และถึงแม้จะจับตัวไปได้การพาคนจำนวนมากขนาดนั้น ไปในป่าก็คงไม่สมจริงเท่าไหร่ ฉันเห็นสาวผมเงินสวยมากๆ เดินออกมาจากรถม้าตามมาด้วยเมตร ผมเงินนี่มันสุดยอดไปเลยสวยมาก แถมเสื้อผ้าก็ดูแพงมากๆ นั่นต้องเป็นขุนนางแน่ๆ แต่ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ ได้ยินแต่เสียงอู้อี้อี้เหมือนคนพูดไม่ชัด อะ มองมาทางนี้แล้ว โดนจับได้แล้วเหรอ ตัวเล็กขนาดนี้ สาวผมเงินมองมาที่ฉันอยู่พักหนึ่ง แต่หลังจากพูดอะไรบางอย่างกับอัศวิน เธอก็ขึ้นรถม้าไป และหายไป ฉันโล่งใจมากๆ อัศวินจัดการกับศพของโจรเสร็จแล้ว และดูเหมือนกำลังจะออกเดินทาง อืม เอาไงดีนะ ถ้าฉันตามพวกเขาไป ฉันน่าจะไปถึงเมืองได้ เอาล่ะ ไป
บทที่หนึ่งอาการประชวรของพระราชินี ตอนที่สอง เจ้าหญิง อาณาจักรนี้กำลังเสื่อมถอยลงอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ข้าที่เป็นเพียงเจ้าหญิงวัยเยาว์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังต้องออกเดินทางไปทูตต่างแดน เพราะบุคลากรในราชสำนักมีไม่เพียงพอ หลายปีมานี้ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งอดีตมหาเสนาบดี ผู้เก่งกาจก็สิ้นพระชนม์ด้วยโรคประหลาด และในฤดูหนาวที่ผ่านมาพระราชินีพระมารดาของข้าก็ล้มป่วยด้วยโรคเดียวกัน เมื่อครั้งที่มหาเสนาบดีเริ่มแสดงอาการเจ็บป่วย ทุกคนคิดว่าเป็นเพียงอาการป่วยเล็กน้อย จึงไม่ใส่ใจมากนัก ถึงขั้นที่พระองค์ยังคงทำงานได้ตามปกติในช่วงแรก แต่เมื่อพระมารดาของข้าล้มป่วยด้วยอาการเดียวกัน ราชสำนักก็ถึงกับวุ่นวายโกลาหล เพราะตัวอย่างเดียวที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้จบลงด้วยความตาย เมื่อฤดูหนาวสิ้นสุดลงและเข้าสู่ค่ำฤดูใบไม้ผลิข้ากับพระเชษฐา พี่ชาย องค์รัชทายาทจึงได้รับมอบหมายให้ออกเดินทางไปยังต่างแดน เพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องเสบียงอาหารและการรักษาพระมารดา พระเชษฐามุ่งหน้าไปยังอาณาจักรทางใต้ ส่วนข้าถูกส่งไปยังอาณาจักรเอนเนอร์เจียทางตะวันตก ข้ามีพี่ชายอีกคนหนึ่งเป็นองค์ชายลำดับที่สอง แต่เขายังคงประจำการอยู่ที่ชายแดนด้านตะวันออก เพราะอาณาจักรข้างเคียงซึ่งเคยทำสงครามกับเราจนกระทั่งไม่กี่ปีก่อน แม้จะอยู่ในช่วงสงบศึก แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังภัยอย่างใกล้ชิด อาณาจักรเอนเนอร์เจียที่ข้าเดินทางไป เป็นอาณาจักรแห่งมนตราที่มีจอมเวทผู้เลื่องชื่ออาศัยอยู่ เขาเฝ้าคาดหวังว่าท่านจอมเวทผู้นั้นอาจจะสามารถรักษาอาการประชวรของพระมารดาได้ แต่ผลการเจรจากลับล้มเหลว โดยสิ้นเชิง พวกเขาปฏิเสธแม้กระทั่งที่จะตรวจวินิจฉัย อีกทั้งยังไม่ยอมช่วยเหลือเรื่องเสบียงอาหารแม้แต่น้อย ความตกต่ำของอาณาจักรคงนำมาซึ่งเคราะห์ร้ายอย่างไม่รู้จบ ระหว่างทางกลับข้าถูกกลุ่มโจรป่าดักซุ่มโจมตี กองหนึ่งคุ้มกันด้านขวา กองสองไปซ้าย กองสามป้องกันรถม้าให้มั่น ผู้บาดเจ็บ หากยังขยับได้ให้มารวมตัวที่กองสาม บ้าจริง พวกมันไม่ธรรมดาเลยสักนิด เสียงตะโกนของเหล่าอัศวินคุ้มกันดังลั่น แต่เดิมเราคิดว่าแค่โจรป่าธรรมดา คงไม่เป็นปัญหา ทว่าจำนวนของพวกมันมากเกินคาดแถมฝีมือยังไม่ธรรมดาข้ารู้สึกหนาวเยือก เมื่อเห็นว่าอัศวินหลายคนบาดเจ็บและเริ่มเพลียงพล้ำ องค์หญิงไม่ต้องทรงกังวลเพคะ ในตอนแรกนางกำนัลพูดเช่นนั้น แต่บัดนี้ใบหน้าของนางซีดเผือด ไม่กี่ปีก่อนคงไม่มีใครเชื่อว่าเชื้อพระวงศ์ที่เดินทางพร้อมอัศวินคุ้มกันจะถูกโจรป่าโจมตี ข้าเคยได้ยินว่าหลังจากผลผลิตตกต่ำ โจรป่าก็ชุกชุมขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่นึกเลยว่าจะถึงขั้นนี้ ข้าหลับตาลงอย่างเจ็บปวดใจ นี่อาจเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทว่าท่ามกลางความสิ้นหวังแสงสว่างอันอบอุ่นพลันสาดส่องเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวไม่มีใครเข้าใจได้ในทันทีว่ามันคืออะไร ทุกคนต่างตกตะลึงทั้งในรถม้าและนอกหน้าต่างไม่ว่าจะเป็นข้านางกำนัลหรืออัศวินกับโจรป่าต่างก็ยืนนิ่งราวกับต้องมน บาดแผล หายไปแล้วหรือ อัศวินที่ล้มลงกลับลุกขึ้นยืนอีกครั้งหัวหน้าหน่วยคุ้มกันรีบตะโกนสั่งการทันที กองหนึ่งกับกองสองกลับไปประจำตำแหน่งเดิม กองสามคุ้มกันรถม้า โจมตีให้ราบคาบ หลังจากนั้นแสงสว่างอันอบอุ่นก็สาดส่องอีกครั้ง สถานการณ์ที่เคยเป็นฝ่ายเสียเปรียบกลับพลิกผัน เราสามารถปราบศัตรูที่เคยรบพุ่งอย่างดุเดือดได้อย่างง่ายดาย องค์หญิง บัดนี้ปลอดภัยแล้วเพคะ นางกำนัลที่เคยหน้าซีดเผือดตอนนี้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง เช่นนั้นหรือขอบใจมาก ข้าจะลงไปดูข้างนอกสักหน่อย ไม่ได้เพคะ มันอันตราย แม้นางกำนัลจะทัดทานแต่ข้าก็เดินออกจากรถม้า หัวหน้าหน่วยคุ้มกันรีบวิ่งเข้ามาหาทันที องค์หญิง พระองค์ไม่เป็นไรใช่หรือไม่พะยะค่ะ อืมขอบใจท่านมากที่คุ้มกันข้าไว้ได้ ไม่กล้ารับคำชมเพคะ ว่าแต่ แสงสว่างเมื่อครู่คืออะไรหรือ ข้าพูดพร้อมกับหันไปมองป่า ซึ่งบัดนี้มีแสงระยิบระยับส่องประกายอยู่ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือเด็กหญิงตัวเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือ มีปีกโปร่งแสง และเรือนผมสีเขียวสดใส นางสวมชุดสีชมพูอ่อน และล่องลอยอยู่ท่ามกลางแสงประกาย นั่น หรือว่าจะเป็นภูต เป็นภาพที่ข้าเคยเห็นในนิทานสมัยเด็ก และในที่สุดก็ได้พบเห็นกับตาตัวเอง เราคงไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านี้ ข้าพึมพำออกมาโดยไม่รู้ตัว พะยะค่ะ การไล่จับนางคงเป็นไปไม่ได้ในเวลานี้ หัวหน้าหน่วยตอบกลับอย่างซื่อสัตย์ เช่นนั้นก็ปล่อยนางไปแล้ว เตรียมออกเดินทางต่อได้ พะยะค่ะ ทุกคนเตรียมเดินทาง พักอีกทีเมื่อพ้นป่านี้ไปแล้ว ข้ากลับขึ้นรถม้าและขบวนก็ออกเดินทางอีกครั้ง แต่ไม่นานนักแสงประกายเล็กๆ ก็ส่องลงมาจากเพดานรถม้า ข้าเงยหน้ามอง และพบว่ามันยังคงติดตามข้ามา